มีหลายๆคนนะครับมักจะสงสัยว่าหลังจากที่เราเนี่ยมีพื้นฐานการเขียนโค้ดแล้วก็คือ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript แล้วนะครับ เราจะไปศึกษาอะไรเพิ่มดีที่เป็น skill เป็นทักษะที่เราเนี่ยสามารถเอาไปหาเงินได้นะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาพูดถึงทักษะทักษะหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าหลังจากที่ทุกคนมีพื้นฐานแล้วนะครับ อยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปฝึกทักษะนี้เลย นั่นก็คือทักษะการใช้งาน WordPress นั่นเองนะครับผม ตรงนี้ผมต้องบอกเลยนะว่าทักษะการใช้ WordPress เนี่ยมันเป็นทักษะในการหาเงินชั้นดีเลยนะครับผมที่อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนนะนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้จักนะว่า WordPress คืออะไรนะครับ จริงๆ WordPress เนี่ยมันก็คือจะเป็นระบบระบบหนึ่งนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นระบบจัดการเนื้อหาบนเว็บไซต์ก็คือ ซี เอ็ม เอส นะครับ ถ้าเป็นชื่อเต็มก็คือ Content Management System นะนะครับ WordPress เนี่ยเป็นระบบที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะนะครับ เพราะว่าเราสามารถเอา WordPress ไปทำเว็บไซต์ได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ ทีเนี้ยเรามาดูเหตุผลกันเลยนะว่าทำไมทักษะการใช้ WordPress นะครับมันเป็นทักษะที่ทำเงินได้ดีนะเออแล้วก็เป็นทักษะที่มันมีความต้องการในตลาดสูงมากในปัจจุบันนะครับ ซึ่งเหตุผลแรกเลยนะครับ ทุกคนนั่นก็คือมันใช้งานง่ายนะครับ แล้วสร้างเว็บได้หลายรูปแบบนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะว่า WordPress เนี่ยมันเป็น ซี เอ็ม เอส ใช่ไหมมันเป็นระบบจัดการเนื้อหาเว็บไซต์ที่มันใช้งานง่ายนะครับ จริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีความรู้ด้านการเขียนโค้ดที่ซับซ้อนก็สามารถใช้งานได้นะครับทำให้คนที่ไม่ได้เป็น dev หรือว่าธุรกิจจำนวนมากเนี่ยเออก็คือเขาหันมาใช้ WordPress กันเยอะมากนะครับ เนื่องจากว่ามันช่วยประหยัดเวลา แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการสร้างเว็บไซต์ได้มากนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ มันก็จะมีความยืดหยุ่นสูงนะครับ แล้วก็เราสามารถใช้ในการสร้างเว็บไซต์ได้หลากหลายรูปแบบนะนะครับ ตั้งแต่เว็บบล็อกส่วนตัวอ่าเว็บไซต์บริษัทนะครับ เว็บข่าว ไปจนถึงร้านค้าออนไลน์เลยก็คือแบบพวก e-commerce นะนะครับ โดยที่มันจะมีปลั๊กอินก็คือ WooCommerce เนี่ย เราสามารถใช้ในการทำเว็บขายของเว็บ e-commerce ได้นะครับผม จากนั้นเหตุผลที่สองนะครับทุกคนก็คือความต้องการในตลาดสูงมากนะ จริงๆ ถ้าเกิดทุกคนไป search ดูเนี่ย จะเห็นได้ว่าคือมีงานอะไรเกี่ยวกับ WordPress เนี่ยเยอะมากนะนะครับ ลองไป search ดูได้เลยนะครับ ความต้องการก็สูงมากนะครับ แน่นอนว่ายุคนี้นะครับ ใครที่ทำธุรกิจเนี่ย ก็จำเป็นต้องมีตัวตนบนโลกออนไลน์ใช่ไหมนะครับ แล้วเว็บไซต์เนี่ยมันก็เป็นเครื่องมือที่สำคัญมากใช่ไหมฮะ ในการสร้างความน่าเชื่อถือถูกไหมนะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการขายนะครับ ด้วยความที่ WordPress เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมสูงนะครับ แล้วก็มีเว็บไซต์มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกนะครับใช้ WordPress ทำให้ความต้องการผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เนี่ยมีสูงมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นการรับสร้างเว็บไซต์ รับดูแลเว็บไซต์ หรือว่าให้คำปรึกษาต่างๆ เกี่ยวกับ WordPress นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเหตุผลที่สามนะครับทุกคนก็คือมันสามารถที่จะทำเงินได้หลายช่องทางนะนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยมีทักษะ WordPress นะ เราสามารถเอาทักษะ WordPress เนี่ยไปสร้างรายได้ได้หลายวิธีเลยนะครับ อย่างเช่น หนึ่ง ก็คือรับทำเว็บให้ลูกค้านะครับ อันเนี้ยแน่นอนว่าเป็นการสร้างรายได้ที่มันตรงไปตรงมาที่สุดแล้วใช่ไหมครับ ก็คือเรารับสร้างเว็บไซต์ตามความต้องการของลูกค้านะครับ ซึ่งมันก็จะมีตั้งแต่การสร้างเว็บง่ายๆอ่าไปจนถึงการสร้างเว็บที่มีความซับซ้อนสูงนะครับ จากนั้นวิธีที่สองนะครับก็คือเป็นที่ปรึกษาและก็สอนใช้งาน WordPress นะ อันเนี้ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถเอาไปใช้หาเงินได้นะ ก็คือสอนวิธีการใช้งาน WordPress ให้กับคนที่ต้องการสร้างเว็บไซต์ด้วยตัวเองนะครับผม จากนั้นวิธีที่สามนะครับทุกคนก็คือรับดูแลแล้วก็แก้ไขเว็บไซต์นะครับผม ซึ่งตรงนี้ผมจะบอกว่าลูกค้าหลายรายเลยนะครับที่เขาสร้างเว็บไซต์เนี่ยแล้วอาจจะไม่มีเวลาดูแลเอง เออ เราก็สามารถรับงานดูแลเว็บไซต์ให้ลูกค้าได้นะ อย่างเช่น อัปเดตเนื้อหา เออ แก้ไขปัญหาทางเทคนิค หรือว่าเพิ่มความปลอดภัยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีที่สี่นะนะครับ วิธีนี้อาจจะเป็นวิธีที่มัน advanced ขึ้นหน่อยนะครับ ก็คือเราสามารถสร้างธีม WordPress หรือว่าสร้างปลั๊กอินขายได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้เรื่องของการเขียนโค้ด ซึ่งการเขียนโค้ดเนี่ยจริงๆหลักๆเลย WordPress เขาจะใช้เป็นภาษา พี เอช พี นะนะครับ นี่แหละถ้าเรามีความรู้ในการเขียนโค้ด พี เอช พี นะครับ เราก็สามารถที่จะสร้างธีมหรือว่าสร้างปลั๊กอินเพื่อขายให้กับผู้ใช้งาน WordPress ทั่วโลกได้เลยนะครับ ซึ่งก็ถือได้เลยว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆนะครับ จากนั้นนะครับเหตุผลสุดท้ายนะเหตุผลที่สี่นะครับว่าทำไม WordPress ถึงได้รับความนิยมอย่างมากนะครับในการทำเว็บนะนะครับ ก็คือมันรองรับการเติบโตของธุรกิจนะนะครับ WordPress เนี่ยมันจะมีโครงสร้างที่เอื้อต่อการทำ เอส อี โอ หรือว่า Search Engine Optimization นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เว็บไซต์เนี่ยสามารถที่จะติดอันดับในการค้นหาบน Google ได้ง่ายใช่ไหมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตรงเนี้ยมันก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับในการเพิ่มยอดผู้เข้าชมใช่ไหมนะครับ แล้วก็สร้างยอดขายนะครับ แล้วนอกจากนี้มันก็ยังมีปลั๊กอินมากมายเลยนะครับ ที่จะช่วยเพิ่มฟังก์ชันการทำงานของเว็บไซต์ให้ตอบโจทย์การตลาดนะนะครับ แล้วก็เพิ่มยอดขายได้ ก็อย่างเช่นปลั๊กอินสำหรับสร้าง landing page อ่าถ้าเป็นตัวที่ยอดนิยมเลยก็คือ Elementor อย่างเงี้ยเออนะครับ หรืออาจจะเป็นปลั๊กอินในการสร้างฟอร์มติดต่อนะครับ หรืออาจจะเป็นปลั๊กอินในการทำระบบวิเคราะห์ข้อมูลผู้เข้าชมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าสรุปง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ WordPress เนี่ยเป็นทักษะที่มันครบเครื่องเลยก็ว่าได้นะนะครับ ทั้งในด้านของความต้องการของตลาดที่สูงนะครับ ความยืดหยุ่นในการใช้งานนะครับ แล้วก็ช่องทางการทำเงินที่หลากหลายนะครับ นี่แหละก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไม WordPress นะครับถึงเป็นระบบในการทำเว็บไซต์ที่ยอดนิยมมาก แล้วก็ทั่วโลกเนี่ยนิยมใช้นะครับผม แล้วผมเองเนี่ยก็อยากจะแนะนำทุกคนด้วยนะครับว่าหลังจากทุกคนมีพื้นฐานแล้วก็คือมีพื้นฐาน เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript แล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับไปฝึกการใช้ WordPress เลยนะครับ คือไม่แน่นะในอนาคตเนี่ยทุกคนอาจจะได้รับงานเกี่ยวกับ WordPress หรือว่าไปทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ WordPress ก็เลยอยากให้ทุกคนฝึกไว้นะครับ และที่สำคัญก็คือถ้าเกิดว่าเรามีทักษะแล้วนะ เราก็สามารถเอาทักษะตรงเนี้ยไปหาเงินต่อได้นะครับ สร้างรายได้ต่อยอดให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็เคยรับงานเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ WordPress มา ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนนะครับ ได้รู้จักได้เข้าใจกันนะครับผม โอเคนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ ผมหากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ โดยการสมัครสมาชิกเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับผมหรือหากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถกด Super Thanks ให้กันได้นะครับ ผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ